ต่อมานะคะ ดวงของคนวันพุธประจำสัปดาห์ที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม สัปดาห์นี้นะคะ มาเริ่มต้นกันในเรื่องของความฝันที่มีความตั้งใจไว้ให้ลงมือทำแล้วถึงจะสำเร็จนะคะ มาดูในเรื่องของการงาน คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานต่างประเทศ บริษัทต่างประเทศ หรืองานที่เป็นทีมจะบอกเลยว่าช่วงนี้ค่ะจะโดดเด่นมากนะคะ การประสานงานได้ดีติดต่อสื่อสารประสานงานทุกอย่างมาเป็นเงินเป็นทองหมดนะคะ ส่วนถ้าไม่ใช่อาชีพที่กล่าวต้องบอกว่าการงานนะคะผ่านไปได้ด้วยดี มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอย support ประสานงานสำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความคิดการพลิกแพลงความสามารถอยู่มากพอสมควร เขาเรียกว่าเหนื่อยแต่เห็นเงินมาดูในเรื่องของการเงินบ้าง การเงิน ช่วงนี้ระวังเงินออก คือหาเงินง่ายเป็นคนใจดี ใครพาไปไหนไป ใครชอบอะไรไปใจดี หาเงินเก่งใจอ่อนใจบุญสุนทาน แต่เงินก็ออกเหมือนน้ำเหมือนกันนะคะ มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายอยู่ตลอด แต่ก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดี อาทิตย์นี้ค่ะถ้าอยากจะหาคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ามีคนคอยช่วยเหลือคนคอย support อยู่พอสมควรนะ ส่วนในเรื่องของความรักบ้างนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะเสน่ห์แรงมีคนเข้ามาจีบเยอะนะ แต่ตัวเราเป็นคนที่เกรงใจบางครั้งรำคาญก็ไม่กล้าบอกเขาหรอกว่าเรารำคาญก็โอเคก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วบางทีแบบไม่ได้อยากคุยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงคนที่รอหรือตั้งใจ อาทิตย์นี้มีโอกาสรักเก่า return อยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้คนมีคู่จะเป็นอารมณ์แบบนี้ หวานกันแบบเงียบๆแต่มั่นคงนะคะ แต่บางครั้งทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ และทะเลาะกันทีไรต่างฝ่ายต่างเหตุผลเยอะกันทั้งคู่เลย นี่ก็เหตุผลนั่นก็เหตุผล เวลาคุยกันนะคะ เขาเรียกว่าต้องปรับอีโก้ของกันและกันลงบ้างนะ ส่วนสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย ดื่มน้ำน้อย น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ให้ระวังพวกน้ำเหลืองด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้ค่ะจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบปวดลึกปวดตามเนื้อตามตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะแบบเหมือนร่างกายต้องการหมอนวด และที่สำคัญระวังขี้ลืมนะอาทิตย์นี้ขี้ลืมบ่อยมาดูในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ อาทิตย์นี้คนเกิดวันพุธถ้าอยากเสริมดวงมีเวลาวันหยุดไปเนาะ1ให้ไหว้เสด็จพ่อร5กรมหลวงชุมพรท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระนารายณ์ที่สำคัญเลย ถ้าไม่ทานเนื้อวัวไถ่ชีวิตโคกระบือยิ่งดีเลยค่ะ